สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาหาหัวนะครับไปถึงสิบล้านนะครับทุกคนตอนนี้ เก้าจุดเก้า ล้านแล้วนะครับทุกคนเราก็จะไปถึงสิบล้านกันแล้วมาดูนะครับว่าคลิปนี้ผมจะได้หรือเปล่าแล้ว combo นะครับวันนี้ผมจะเล่นซูซุยนะครับผมจะเล่นซูซุยแล้วก็อ่าผล dark แล้วก็หมัด super human นะครับทุกคนมาดูนะครับว่าผมจะอันนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะไปท้าคนนี้ละกัน พี วี พี เพื่อนเพื่อน พี วี พี หรือเปล่า พี วี พี พี วี พี เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เขาใช้ผลอันนี้ด้วยนี่ผลไอเขาเรียกว่าผลบิ๊กมัมผลบิ๊กมัมอะไรอะเรียวอะไรเก้า พี พี ป่ะน้อง พี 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 เปล่า พี พี กับเพ่ไหมน้อง พี พี ไหมเพื่อน มันออกจากเกมไปเลยอะเฮ้ยเขาจะ พี พี กับผมป่ะอยู่ไงข้างนอกอะมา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 ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยใครมาวะ เฮ้ยตื้อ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 เฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละเฮ้ยนึกว่าน่าจะมาด้วย มันเปิดปะเนี่ยเปิด พี พี ปะเนี่ยเฮ้ยน้องไม่ได้เปิด พี พี น้อง อะไรอะเราจะมาได้ข้าวหวยกินไม่ได้น้องดีๆน้องโอเคเปิดแล้วนะเฮ้ยใครอะ มาปิ้ว โอเคโอเคเฮ้ยอะไรฮะ สิบ เอ็ม แบบงงๆอีกแล้วกู เงี้ยพี่พี่พี่ พี่พี่พี่ ผมไม่รู้จักเขานะทุกคนใครก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ อ่ะแล้วเขาก็รีตัวอีกว่าอ่าเรียบร้อย กูสิบ เอ็ม แบบนี้เลยนะ อะไรน้องโอ้น้องถ้าพี่สู้กับน้องพี่ก็ไม่ได้ก็หัวแล้วอ่ะน้องเอ้ยโอ้ผมสิบ เอ็ม แล้วผมไม่รู้จักเขาจริงๆเว้ยทุกคนผมบอกเลยใครก็ไม่รู้มาแล้วขึ้นข้างหัวสิบ เอ็ม แล้ว ขึ้นแบบโดนแจกอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนตอนนี้นะครับทุกคนผมค่าหัวสิบล้านใช่ไหมแล้วผม summon summon เจ้าทะเลได้แล้วอ่ะเฮ้ยมันคือเอาแต่ว่าเนาะมัน summon ได้แล้วอ่ะผมอยากไป summon ดูอ่ะอะไร เจ พี เหรอออกมาดิออกมาดิถ้าจะเอาออกมาดิออกมาสิ เฮ้ยโอ้เขาตีกันอยู่เนี่ยหว่าแล้วเขาก็มากันตรงนี้เออเอาเลยผมจะไป summon ดูอยาก summon น่ะเฮ้ยผมเพิ่งเห็นลืมไปว่าสิบล้านนี่มัน summon ได้แล้วเฮ้ยคนเห่อครับคนเห่อเจ้าทะเลครับน้องๆฟิวฟิวฟิวอ่าอันนี้นะ กดแล้วยังไงต่อ อ่ะกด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 แล้วยังไงอ่ะ มันต้อง summon ยังไงอ่ะโอ้มันต้องมีการที่แบบว่าเรา พี วี พี อยู่หรือว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าวะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะโอเคทุกคนเหมือนผมจะหาคน พี วี พี ได้แล้วนะครับตอนนี้นี่คนนี้เลยนะครับมาน้อง พี วี พี กับพี่ไหมน้องอยากลองซูซุยนะผมไม่เล่นซูซุยนานมาก โอ้ยพระเอ้ย ปิ้วมาไปเขาเล่นผลพิษนะครับตอนนี้ มามามาตึ๊บตื้อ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  เฮ้ยเขาหลบเป็นว่ะเขาหลบเป็นเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นงานเขาเป็นงาน เฮ้ยพระตรงนู้นไหนเงียบดี เอ้ยเฮ้ยไม่ปิงเหรอ ปิงเหรอเฮ้ยปิงจริงดิอันลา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 ปืดปุ๊บปิ้วโอเคโอเค โอเค โอเค ต่อย ต่อยเอ้ยเฮ้ยเกือบตายแล้ว น้องเกือบตายแล้วน้อง โอ้ยอะไรวะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไว้น้องใจเย็นไว้น้อง เอ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะพระพระเป็นอะไรเฮ้ยซุยๆผมก็ได้นะครับวันนี้ผมกดสดนะครับไม่มีมาโครนะครับทุกคนมาปือตื้อเขาจะเอาอีกเขาจะเอาอีกนะครับเขาจะเอาอีกเอ้าไม่ได้เปิดน้องน้องไม่ได้เปิดน้องไม่ได้เปิดน้องเปิดหน่อยน้องตอนนี้เขาได้นิ่งไปแล้วนะครับทุกๆคนซุยๆที่มันก็เป็นดาบที่มันก็โอเคนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง combo กับอันนี้ด้วยนะ ฟืดยิงปิ้ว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  เฮ้ย มัน ping เหรอผมว่าเซิร์ฟเซิร์ฟมันน่าจะ ping อ่ะโอ้ย ping แปดสิบนะครับทุกคนตอนนี้มันต้องหกสิบอะไรประมาณนี้ถึงจะดีไป โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเขาจะให้ผมสามสามนะครับแต่ว่าผมบอกว่าเอาจริงไปเลยนะครับเออเอาจริงไปเลยน้องน้องเอาจริงไปเลยน้อง น้องฮึบปึ๊บ ปิ้ว ไม่โดนน่ะโหไม่เล่นนานแล้วมันไม่โดนว่ะเฮ้ย เอาไงน้องเอาไงน้องปิ้วปิ้วปิ้วไปครับไปครับทุกคน เฮ้ยผมจะโดนพิษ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  อันเนี้ย ปิ้ว เฮ้ยนึกว่าโดนไม่โดนใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย เฮ้ยไม่โดนนะนั่นแน่นั่นแน่พี่รู้เนาะพี่รู้พี่รู้ปิ้ว เอ้ยอะไรอะ มาดูนะครับว่าผมจะชนะเขาได้หรือเปล่านะครับทุกคน ปี โอ้โหเผาปลาด้วย เฮ้ย เอ้ยโดนวะโอ้เผาปลากูจะฆ่ามันตายวะเนี่ยอะไรอะอันนี้มาทำไมมาดูนะครับว่าผมจะฆ่าเขาได้หรือเปล่าไม่รู้เขาจะไปไหนของเขานะตอนนี้อ่าเอาไงไปไหนอะ ไปเปลี่ยน หมัดเหรอตอนนี้เขาจะเปลี่ยนหมัดนะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมใช้ combo อื่นดีกว่านะครับ combo ที่ผมแบบว่าอ่าเอ้ยแล้วทำไมผมไม่ไปเอาของตรงนี้ล่ะ เบื่อแล้วซุยซุย โอเคทุกคนมานะครับผมเปลี่ยนเซตแล้วนะครับตอนนี้ผมว่าผมถนัดเซตนี้แหละโอเคแล้วผมเอาผล dark มาเล่นด้วยนะครับตอนนี้ปึ๊บปึ๊บ อืมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมไอ้นี่มันเหลี่ยมไอ้นี่มันเหลี่ยมไอ้นี่มันลูกคม นี่มันเอา เฮ้ยจะตายแล้วนะจะตายแล้วนะน้องจะตายแล้วนะน้องปิ้ว เฮ้ยผมทำแล้วผมอ่ะ ผมทำแล้วผมอ่ะ ปิว แน่รู้วิรุธานน้องวิรุธานวิรุธาน ดูด ตายไม่ตายอ้าวเฮ้ยมันยังอึดว่ะมันเผาปลานะครับเผาปลาทุกคนต้องรู้ไว้ด้วยนะครับว่าแม่งโคตรอึด เฮ้ยผลมาเกิดอะไรตอนนี้ผลมาเกิดอะไรตอนนี้หื อฟิวโอเคชนะแล้วจู้ อะไรน้องเอาปะ มาต่อต่อปะล่ะต่อไหมเอาไหมเอาไหมน้อง เฮ้ยเขาจะเอาว่ะเขาจะเอาผมป่ะมาน้องน้องมาน้องมา เฮ้ยนึกว่านิ่มนึกว่านิ่ม เอาไงเอาไงฟิว ตื้อตื้อตื้อเฮ้ย โอ้โห หมัดหมัดอันนี้ด้วยเออหมัดเนี่ยผมก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ อะไรอะน้อง <laughs> น้องเฮ็ดอีหยังของน้องอะนะ กอดน้องให้แน่นๆเฮ้ยเฮ้ยกดไม่โดน เฮ้ยผมกดโดนไปแล้วแต่มันโดนสตันอะไรไม่รู้อะ ดูดิปิงอะ <laughs> มันปิงอะไรก็ไม่รู้อะ ตายโอเค โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมอยากจะรู้จริงๆว่ามัน summon อะไรยังไงนะครับไม่รู้ว่ามัน summon ตอนที่เรากำลังจะตายหรือว่า summon ตอนไหนนะครับทุกคนถ้าใครรู้ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยเด้อ เอาวะเพื่อนเฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะมันจะเอาว่ะ นี่เป็นไงล่ะน้องเป็นไงน้อง เฮ้ยมันจะตายแล้วจะตายแล้ว มามาน้องมาน้องมาดิน้องมาดิน้องตื้อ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  เฮ้ยไม่ติดเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยผมทำอะไรของผมอยู่เล่นดีๆแล้วมา ปิ้วมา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 เพื่อนมานะ ไม่ต้องตึงไม่ต้องตึงไม่ต้องตึงไม่ต้องทำตึงเลยพี่น้องอ๋อไม่ต้องทำตึงเลยพี่น้อง อะไรอะ แล้วทำไมเอาหมัดเลยตรงนั้นตรงเดิมอะ เฮ้ยเขาเล่นดาบจะรู้เล็กด้วยวะ เฮ้ยอะไรวะนี่ มันไม่ได้สักทีเลยมันไม่ได้ดั่งใจเลยเฮ้ยวันนี้อหย่างกันครับนี่ เอ้าโดนเฉยโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะตาย ห้าพันโดนไปห้าพันน้องโดนไปห้าพันน้อง มันก็โหดอยู่นะไอ้นี่มันก็เอาเรื่องอยู่นะ ปิ้วเกือบตายน้อง น้องเกือบตายน้องเกือบตายน้องเกือบตายเฮ้ยเดี๋ยวก็ตายน้องไปนึงนะไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่เกือบละเดี๋ยวก็ไม่เกือบละเดี๋ยวก็ไม่เกือบละ เอ้ย ชนะแล้วเว้ยกูจะชนะเว้ย เฮ้ยผมจะตายเนี่ยเฮ้ยเขา one shot ผมได้เนี่ยเฮ้ยไอ้ผลนี้แม่งโกงจังวะ เฮ้ย เอ้ยได้อยู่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  combo เดิมๆครับ combo เดิมๆครับน้อง เฮ้ยใครมาใครมาเฮ้ยใครมา ใครมาเอ้าแล้วกูมาอยู่ข้างล่างได้ไงอะเฮ้ย อะไร กูอยู่นี่ได้ไง เฮ้ยเขาบอกว่าต่อว่ะตอนแรกผมจะไปห้องอื่นนะแต่ว่าอ่ะเอาห้องเดิมดีกว่านะให้มันจบๆไป มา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  โอ้โห แรงยังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมามามาน้องหวังว่าจะไม่มีคนมายุ่งนะครับโอ้ย เดี๋ยวมาจากไหนอ่ะสันมาจากไหน ผมไม่ได้ใช้ผล dark เลยอะ <laughs> ผมรู้สึกไม่ได้ใช้ผล dark เลยอ่ะ เอ้ย เอ้ย ตายเว้ยโอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม สิบเอ็ม แล้วผมไปก่อนเด้อครับทุกคนเจอกันเด้อไม่รู้ว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของ Blox Fruits เปล่านะครับเพราะว่าอ่าผมก็ไม่มีอะไรทำกลับมาแล้วล่ะก็ค่าล่าค่าหัวก็มีแต่เดิมๆแบบว่ามาตีตีตีตายได้ค่าหัวแค่นั้นมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุกคนเนาะโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บ